สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะเอาไส้ค่ะพี่น้อง ไส้ตัน ไส้อ่อน ไส้หมู ไส้หยังนี่ล่ะค่ะ มาตุ๋นนะคะเพื่อนๆ กินยกถาดกันแบบนี้เลยจ้ะ มา เดี๋ยวเฮามาเริ่มตุ๋นกันเลยเนาะ อันนี้เฮาสิใส่หม้อแรงดันนะคะพี่น้องค่ะ มันจั่งสิเร็วเนาะ ที่เฮาใส่ลงไปก็จะมีไส้นะคะเพื่อนๆ กระเทียมบุหยาบๆ แล้วก็มีอันอิหยังเกาะที่เป็นเครื่องเทศน่ะ เอิ้นละเครื่องพะโล้ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำมันหอย ปรุงเลยพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องมักเนาะ น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย พี่น้องมักรสชาติแบบใดก็ปรุงไปเลยเนาะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อ เอาลงไปในหม้อแป๊บเดียวพี่น้อง เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เป็นไงคะพี่น้อง หน้าตาไส้ของเรา เฮาสิกินอัน เขาเอิ้นหยังเกาะ อันเน้นยกถาดเลยนะพี่น้อง เฮาสิเทใส่ถาดไปเลยนะ อันนี้คือหน้าตาไส้ที่เราทำการตุ๋นเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ ว่าพากย์ไปก็น้ำลายไหลไปพี่น้องเอ้ย สิบอกว่าแซ่บแฮงเด้อ อันเทใส่ถาดเลยค่ะ สิกินเป็นถาดเลยค่ะ ใหญ่ๆ เทลงไปใส่ถาดเลยจ้า เดี๋ยวเฮาสิเอาไปขึ้นโต๊ะเสิร์ฟกันนะจ๊ะเพื่อนๆ ขึ้นโต๊ะพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า สิให้เพื่อนๆมาเบิ่งความเปื่อยเด้อพี่น้อง อันนี้จะตัดหรือว่าจะกินเป็นอันแล้วนั่นก็แล้วแต่เลยเด้อ ที่จริงบ่ต้องตัดก็ได้นะคะพี่น้องคะ มันเปื่อยมาก มันจุยซี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง คือแบบแค่ดึงขึ้นมาก็หลุดแล้วอะ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย แบบนุ่มละลายในปากอะนะ บ่ต้องตัดหยังให้มันยุ่งยากเลย เฮาสิเทใส่ถาดกันกินแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะพี่น้องค่ะ แซ่บหลาย มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ ไส้หมูพะโล้ สิเอิ้นหยังก็ได้นะ ตุ๋นก็ได้ ตัดเป็นชิ้นหรือสิกินเป็นตอนยาวๆใหญ่ๆ อันนี้เอาที่เฮาสะดวกเลยค่ะ มาจ้า มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ พี่น้องค่ะ มาจ้า มา แซ่บคักๆ แย่งกันกินยุ่มยำยุ่มยำ แซ่บหลายพี่น้อง กินหลายๆคน มาจ้า มาเด้อค่ะ มากินนำกัน บ่ได้มีแต่ไส้หมูเด้อพี่น้อง ก็สิมีผัดผัก มีเมนูอื่นด้วย มาจ้า